ปันปันมาด้วยนะ
ก็ตอนทำก็อยากเห็นท่านยืนดูด้วยท่านก็ไม่ได้อยู่
เกิดด้วยสามเดือน
ขายยังไงเนี่ย
อินโดนีเซียเนี่ย
แหล่งกาแฟที่ดี
แหล่งกาแฟที่ดีที่เยอะที่สุดของโลก เขาเพิ่งได้ ซี โอ อี ไปปีที่แล้วเอง เขาเพิ่งได้ปีแรก แต่ของไทยเนี่ยโตเราเราโตมาเร็วมาก เราขอขอ ซี โอ อี มาได้เร็วมาก เราตามหลังอินโดเรียกว่าหลายช่วงตัว แต่คือเราจ่อเขาปีเดียวเองอะ ให้มันลดคุณภาพมันลดลง แล้วไปขายแข่งกับกาแฟแมสข้างนอก
แต่เห็นแน่นอนละเม็ดเม็ดเยอะๆเลยกาแฟ
ที่รองอธิบดีมาได้เหรอ
ยัง
รองอธิบดี
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ ก็ลงพื้นที่มาดูผลผลิตทางกาแฟนะคะที่ อำเภอห้วยห้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่ง เป็นที่ทราบว่าในบรรดาพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยแม่ฮ่องสอนก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สามารถให้ผลผลิตทางกาแฟนะคะที่มีคุณภาพสูงเป็นระดับพรีเมียมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาให้ความรู้เกษตรกรนะคะว่า กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีการเปิดเสรีทางการค้า ซึ่งสินค้ากาแฟเนี่ยจะลดภาษีลงเป็นศูนย์แล้ว สามารถขยายการส่งออกไปยังตลาดต่างๆ ใน สิบแปด ประเทศที่มี เอฟ ที เอ ด้วย แต่ปัญหาที่เราเจอนะคะ ก็คือว่าผลผลิตกาแฟ ในแม่ฮ่องสอนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีผลผลิตที่เป็นเกรดคุณภาพเกรดพรีเมียม แต่ก็ยังมีปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการ แม้กระทั่งการบริโภคภายในประเทศนะคะ เพราะว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยของสายพันธุ์อาราบิก้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเทียบได้กับเอ่อเป็นที่ยอมรับแล้วก็ขึ้นชื่อนะคะว่าเอ่อมีคุณภาพที่ดีเทียบได้กับกาแฟดังๆในตลาดโลกค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ก็คือเราจะต้องทำอย่างไรที่จะให้การผลิตกาแฟในแม่ฮ่องสอนเนี่ยซึ่งมีปัญหาด้านเทคนิคในกระบวนการผลิตเนี่ยสามารถมีผลผลิตตอบสนองความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและตลาดโลกได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับสำหรับกาแฟดูลาเปอร์นะครับดูลาเปอร์ถือว่าเป็นแหล่งผลิตกาแฟ ชั้นคุณภาพของไทยโดยที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มกาแฟพิเศษ อ่าเกิดจากการดูแลในพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติที่ดี แล้วก็ได้การ process คือการทำเมล็ดที่ดีทำให้คุณภาพสูงเป็นที่เป็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็เรียกว่าคือเราเคยได้แชมป์ระดับประเทศมาก็คือเป็นตัวการันตีคุณภาพของกาแฟ แล้วส่วนใหญ่เราจะเน้นผลิตเป็นวัตถุดิบนะครับ เพื่อส่งให้กับ โรงคั่วหรือเพื่อการส่งออก ซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายาม ขยาย กำลังการผลิตให้ได้มากขึ้นครับ เพราะว่าจะได้เพียงพอต่อคนที่ต้องการกาแฟที่มาจากแหล่งแม่ฮ่องสอน แล้วเราก็ยังส่งเสริมพื้นที่อื่นๆ ให้เขาสามารถผลิตกาแฟ ในพื้นที่ของแม่ฮ่องสอนเนี่ยให้ได้คุณภาพดีขึ้นทุกๆหมู่บ้านครับ และคงจะมีกาแฟหมู่บ้านอื่นๆดีๆ ที่ออกมาให้กับ ผู้ที่ต้องการกาแฟแม่ฮ่องสอนอยู่เรื่อยๆครับผม